สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้ฝนตกหนักทุกวันเลยค่ะ มะนาวของเราก็จะเป็นโรคแคงเกอร์ค่ะ สังเกตที่ใบเขาจะเป็นสนิมค่ะ เขาก็จะเริ่มเป็นที่ใบก่อนค่ะ แล้วเขาก็จะลามไปที่กิ่ง เมื่อลามไปที่กิ่งแล้วเขาก็จะลามลงไปที่ลูกค่ะ สังเกตดูที่ลูกจะเป็นขี้กากค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำน้ำปูนแดงรดเขากันค่ะ เพื่อป้องกันโรคแคงเกอร์ค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะตัดกิ่งที่เป็นขี้กากทิ้งให้หมดค่ะ เพื่อให้แดดส่องถึงค่ะ เมื่อแดดส่องถึง โรคเขาก็จะน้อยลงค่ะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็จะใช้ปูนแดงประมาณช้อนหนึ่งหรือว่าเท่าลูกมะนาวลูกใหญ่ค่ะ เราก็เอาลงไปละลายกับน้ำค่ะ เพื่อให้เขาตกตะกอนเหลือแต่น้ำใสๆค่ะ เราก็จะทิ้งไว้ประมาณคืนหนึ่งค่ะ ในน้ำปูนแดงเขาก็จะมีแคลเซียมสูงค่ะ จะช่วยให้ใบและต้นของมะนาวแข็งแรงค่ะ ทำให้ไม่เป็นโรคค่ะ นี่ค่ะเราก็ได้แล้วค่ะน้ำปูนใส เราก็จะใส่ประมาณ 200 ซีซีต่อน้ำ 5 ลิตรค่ะ ถ้าใช้น้อยเกินไปก็จะไม่ค่อยได้ผลค่ะ แล้วเราก็มาลดให้ชุ่มเลยค่ะ หรือใครมีเครื่องพ่นก็ใช้เครื่องพ่นก็ได้ค่ะ ถ้าเราลดไม่เปียก โรคของเขาก็จะไม่หายค่ะ ใช้น้ำปูนแดงลดก็เป็นการช่วยประหยัดต้นทุน ถ้าซื้อยาฆ่าแมลงก็จะแพงมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ